ที่แม่บอกคุยกับนุ่นนะนุ่นเขาบอกว่าเดี๋ยวนะชี้แจงก่อนเลยแล้วเดี๋ยวนุ่นจะชี้แจงเพราะว่านุ่นโพสไปแล้ว นุ่นโพสไปแล้ว
เรื่องอะไรก็เล่นไม่ได้เรื่องอะไรก็เล่นไม่ได้
มันไม่ใช่ไงคือเราเล่นมานานแล้วไงแม่ใช่ปะทุกคนผมมาเป็นไอยาแม่ผมเนี่ยเป็นบุญนาค เพราะตอนเด็กอะที่ไปเล่นคณะพอละทองกัญญาแม่ ที่ไปเล่นเต็นท์อะ ผมนี่เป็นไอยาแม่ผมนี่เป็นบุญนาคตั้งแต่สมัยแม่ผมแล้ว
เรื่องมีตั้งแต่ยังไม่มีเรื่อง
เขามีมาตั้งแต่ผมยังไม่เกิดด้วยซ้ำเรื่องเนี้ย การที่คุณดูลิเกคุณต้องดูให้ออกนะครับ ว่าเฮ้ย ไปศึกษาให้ถ้วนทีก่อนแล้วค่อยมาว่าเขา คุณจะได้ผมจะได้เถียงคุณไม่ออกแต่ถ้าคุณมาว่าอย่างเงี้ยผมก็เถียงคุณออกอะดิ ใช่ไหมเฮ้ยผมเล่นกันมานานแล้วคุณ บอกไว้ก่อนผมเล่นกันมานานแล้ว แต่ผมแค่มาตัดเติมเสริมแต่งให้มันเป็นแนวของผมเองเป็นแนวของผมเองอะ คือผมไม่สนใจอยู่แล้วทุกคนแต่คือมันไม่สนก็ไม่ได้เพราะมันก็ยิ่งพูด และล่าสุดมันไปถามเลยอะเล่นได้ไหมคะเล่นได้ไหม อย่างเงี้ย ผมถึงบอกว่าทุกอย่างและผมไม่เคยบอกนะ แล้วผมถึงได้บอกว่าลิเกเขามีเส้นเรื่องแกเรื่องเหมือนกันยกเว้นแต่คณะจะถูกต้อง มันถูกต้องคือแล้วผมบอกว่า ผมไม่เคยบอกว่าผมทำออกมาดี ผมไม่เคยบอกว่าผมให้เรื่องนี้แล้วมันดีผมให้คนดูเป็นคนตัดสินว่ามันดีหรือไม่ดีผมจะถามเสมอว่าทุกคนดีไหมถ้าดี ก็บอกว่าดีถ้าไม่ดีบอกผมเดี๋ยวผมปรับปรุงเอง ถูกปะ งั้นแสดงว่าที่คุณมองอย่างเงี้ยก็แสดงว่ามันดีอะดิคุณถึงทนไม่ได้อะ เออมันเป็นแนวใครแนวมันอะอย่างผมแบบ ผมอยู่ของผมตรงนี้อะทุกคนเขาจะแบบผมทำงานในมุมของผมตรงนี้ผมอยู่ของผมตรงนี้ ผมทำงานตั้งใจทำเพื่อครอบครัวผมทำเพื่อเพื่อนผมให้มันดีที่สุด แล้วผมก็ยังยืนยันว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของที่แบบผมเกิดมาผมก็เจอเรื่องนี้แล้วอะ เรื่องกำเนิดเสือพญาแต่คือชื่อเรื่องมันชื่อเรื่องว่าตามรอยเสือ ผมไม่รู้หรอกว่าต้นฉบับมันเป็นใคร เขาจะมาผมไม่รู้ว่าต้นฉบับเขามาจากใครแต่ผมเกิดมาผมก็เจอเรื่องนี้แล้วแถวแถวบ้านผมเขาจะชอบไปเล่นกันตามเต็นท์ชอบไปเล่นกันตอนกลางวันเพราะมันเป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายแต่ผมอะรู้สึกว่าผมชอบเรื่องนี้เพราะผมได้คุยกับนุ่นว่านุ่นบอกว่าแนทนุ่นอยากเรื่องชาวบ้านผมก็เลยไปหามาให้พอผมไปหาปุ๊บเรื่องมันเป็นประมาณเนี้ย ผมก็เลยเอาตรงนู้นมาเสริมเอาตรงนี้มาเสริมเอาตรงนี้มาแต่งเพิ่มเพื่อให้มันเป็นอีกมันเป็นแนวทางที่ผมอยากให้มันเป็นเพราะว่าความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ถูกไหมครับความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันซึ่งถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องดูแต่ไม่ควรมาว่าผม หรือถ้าคุณคิดว่าคุณไม่ชอบอ่ะคุณไม่ควรดูเลย ไม่ต้อง
ใช่หนูพูดหนูก็จะพูดอย่างว่า
ไม่เขาพูดทีละคนอยู่แล้วแต่นี้ผมพูดในกลุ่มผมเขาว่าคนเขามาบอกว่าผมอ่ะ พูดว่าเป็นคนแต่งเรื่องนี้ ก็ผมพูดอยู่ว่าเขาเอะใจที่คนเรียกผมว่าผู้กำกับทำไม ก็คนเขาเรียกเขาพี่
เล่าเรื่องให้ลิเกในคณะฟัง
เออ
เขาไม่ได้ว่าเป็นผู้กำกับ
อืม
ใครพูดวะ
ก็นั่นแหละก็มีคนเดียวแหละแล้วคนก็ไปคอมเมนต์กันนั่นแหละ
อยู่
อืม ครับ
เจมออกประมาณนี้มันมีฉากสุดท้ายที่ขี่ม้าตัวหนึ่ง
ใช่ครับ
ฉากต้น
ต้นแค่นั้นเอง
ถูกไหม
ใช่ครับ
เพราะว่าฉากสุดท้ายมันไม่ต้องลาถูกป่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
เอาเลยครับ อะไรครับ
คือเราไม่ได้อยากที่จะมาดราม่าหรือว่าอยากที่มาแต่คือผม มันมองถึงมุมแบบความไม่ถูกต้องอ่ะมันไม่ความไม่ถูกต้องคือมันไม่แฝงคือเออะไรก็เออะไรก็เออะไรก็พวกมึงอะผิดเออะไรก็พวกมึงผิดมันไม่ถูกต้องทุกคนและเนี่ยพอผมมีหลักฐานเงี้ยอาทีเอาอะไรมาเถียงผมอะทุกคนครับอะทุกคนช่วยแคปหน่อย ช่วยแคปนิดนึงครับ ทุกคนช่วยแคปหน่อยอ่ะเนี่ยพอผมมีหลักฐานว่าผมเคยเล่นกันมา นานแล้ว อ่ะทีเนี้ยเอาอะไรมาเถียงผม ช่วยบอกผม
ขอบคุณนะอคติอะ
อ่ะเนี่ย
ทำอะไรมันก็อคติ
มันต้องพูดดิแม่มันยังว่าเราได้เลยอ่ะ
เออ
อ่ะ เนี่ยอ่ะช่วยเขียนหน่อย อ่ะเนี่ยเสียงคุณแม่พี่สมัยไหมอ่ะ
แบบนี้เป็นอะไรวะคุณเล่นอะไรไม่ได้สักอย่างเพื่ออะไร
อืม ดูเวลาด้วยครับนับเวลาแล้วพอเผิดนับไปนับมา3 ปีด้วยครับ นับไปนับมา3 ปีด้วยครับ ถูก ก็ถึงได้บอกว่าแล้วผมแบบผมกำกับในคณะผมอ่ะ แล้วคุณพ่อสอนรักน้องนุ่นเขายกหน้าที่ผมเป็นผู้กำกับ ในการละครั้งหนึ่งอ่ะแล้วคนเขาเรียกผมผู้กำกับอ่ะผมผิดอะไรอ่ะ เออ
เราอนุญาตอยู่แล้ว เราเป็นเจ้าภาพเราเจ้าภาพ
ถูกปะ
ลิเกเอาคนมาร้องทำไมเนี่ยมันเสียเวลานะมันเป็นอย่างนี้มันไม่ดี ถ้าไม่ว่าก็ร้องได้เลย
ก็ให้ทุกคนเป็นผู้ตัดสินแล้วกันนะครับผมก็จะชี้แจงประมาณเนี้ยเดี๋ยวนุ่นเขาจะมาชี้แจงเพิ่มเติมนะครับผมก็ขอให้มีความสุขกับการดูนะครับถ้าไม่ชอบก็แค่ก็ไม่ต้องดูเท่านั้นเองแต่ถ้าพยายามที่จะดู ก็ทนดูเอาหน่อย นะจ๊ะดูให้มีความสุขนะ เดี๋ยวจะเล่นอีก นะครับ เนี่ยเดี๋ยวจะเล่นเดี๋ยวไว้ไม่นานเนี่ยเดี๋ยวจะเล่นอีก โอเคไหม เดี๋ยวจะเล่นอีกนะ ดูอีกนะ เดี๋ยวจะเล่นอีก ครับ เอาจริงๆแล้วคือ โฟมีชุดกี่ตัวโฟเตรียมชุดใหม่มา5ชุดก็ได้เพราะว่าของมันก็ขนลงหน้าเวทีแล้วเราไปจอดลงไกลๆมันเองเราเตรียมชุดใหม่มา5ตัวแล้วกัน เพื่อไว้แต่แค่ว่าออกแค่สีส้ม อ๋อโชว์ใช่ใช่ นะครับเดี๋ยวเล่นอีกครับเดี๋ยวเล่นอีก
อันนี้กวน
พ่อทำอะไรอ่ะ
ไม่ทำอะไรเขาตกใจ
ตกใจหงายท้องไปนอนเลยนี่
เจอโจร แพ้มาทีก็เป็นคนยืนให้ไปตามไกรสอน
ใช่
ให้มาช่วยทัพเลย
ใช่ใช่
แล้วก็ปล่อยไปนะที่
ใช่แล้วเราก็
ไปหายเติ้ล
ใช่ เนี่ยแล้วคือเนี่ยทุกคนเป็นนี่นะผมไม่เคยแบบว่าทุกคนเรียกผมผู้กำกับนะทุกคนเรียกผมผู้กำกับนะเขาเรียกผมกันเองทั้งหมดเขาเรียกกับสิ่งที่เขาเห็น และกับสิ่งที่ผมทำ ใช่ป่ะเขาสะดวกกับเรียกแบบนี้ ถ้าในเมื่อเขาสะดวกเรียกแบบนี้มันก็เป็นสิทธิ์ของ FC ของบ้านผมป่ะ
ต้องแบบว่ารถเทียบไม่ได้ต้องเข้ามาถ้ามาช้าน่าจะเข้าไม่ได้เลยเพราะว่าคนดูนั่งเต็มรถ
และทุกคนอ่ะถ้าใครมีคลิปที่ผมโอ้อวดตัวเองอ่ะถ้าคุณคิดว่าคุณมีคลิปที่ผมโอ้อวดตัวเองคุณเอามาเลย เท่านั้นเอง นี่มันพื้นที่ของพวกเรา นี่มันพื้นที่ของบ้านบารมี นี่มันพื้นที่ของบ้านเพชรวิเชียร ถูกต้องไหมทุกคน สีส้มครับ นะครับผมฝากทุกคนช่วยแคปที่ผมพูดเมื่อกี้ไปลง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่นะคะ
ลงอะไรนะครับ
ลงเฟซบุ๊กแนทรุ่งฟ้าบารมีอะค่ะ
ครับผมเองครับว่าไงครับพี่
ค่ะเป็นสำนักงานเป็นงานของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอ่างทองอะค่ะ
ครับผม
ค่ะรายละเอียดก็คือจะเป็นแสดงลิเกสั้นจำนวน2 ตอนนะคะ
หมายถึงว่าหางานใช่ไหมครับ
ค่ะเป็นใช่ค่ะ
หาไปเล่นลิเกใช่ไหมครับ
คือไม่ได้เชิงว่าไปเล่นลิเกค่ะเหมือนเป็นงานรีวิ เป็นงานรีวิวของจังหวัดอ่างทองอะค่ะแต่ว่ามีการเล่นลิเกด้วยเป็นสั้นๆนะคะ
เอางี้ครับพี่เดี๋ยวพี่ส่งรายละเอียดเข้ามาใน Facebook ผมแล้วกันครับนะครับผม
ได้ค่ะ
ได้ครับแล้วเดี๋ยวคุยกันครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวส่งรายละเอียดมาที่ Facebook ผม เดี๋ยวส่งรายละเอียดมาที่ Facebook ผม